เฮ้ยเฮ้ย
ตอนนี้ในอาคารโอเปร่าไฟดับนะครับ ฝากเจ้าหน้าที่เข้าแก้ไขโดยด่วน
ไปดูน้องไปดูน้อง
ขอบคุณครับ
ไปดูไปดู เป็นไรไหม
เจ็บตรงไหนไหม
โอเคไหมโอเคไหม ไม่เป็นไรใจเย็นเดี๋ยวเราก็ลุกเริ่มใหม่ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จำได้ไหม เราทุกคนต่างมีองครักษ์อยู่ในใจ ถ้าเรามุ่งมั่น พยายาม ไม่ยอมแพ้ องครักษ์ที่อยู่ในใจเราเนี่ย ก็จะช่วยส่งพลังให้เราลุกขึ้นสู้ สู้ต่อเปล่า
ไม่เป็นไร นี่ไงกล่องไม่เป็นไร โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ใจเย็นใจเย็น เจ็บมากไหม ไหวไหมไหวไหม โอเคไหม นี่ยิ้มเหมือนพี่กินดิ
เก่งมาก เขามากันเต็มแล้วนะ
เออเนี่ยคนมาเต็มเลยเนี่ยดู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  คนมาเต็มฮอเลย นี่หัวใจยังอยู่
วันนี้ล้มลงยังคงลุกขึ้นได้
ได้ค่ะได้กลับเลยก็ได้ค่ะ
มีความสดใส และก้าวต่อไป ไม่มี วันยอมแพ้ พร้อมเผชิญทุกความมืดมน พร้อมทนทุกข์และน้ำตา ทุกครั้งที่อ่อนแอ จะไม่หวั่นไหว ลุกขึ้นยืน สู้ต่อไป อย่าปล่อยให้ความกลัวมาขวางทาง ใจ ใจเดียวกันใจที่มุ่งมั่นฝันเดียวกันแม้ต่างกันใจเดียวกันที่ไม่มีวันยอมแพ้ ใจเดียวกันที่ไม่เคยยอมแพ้ ฝันเดียวกันที่เรามีในใจ ใจเดียวกันที่นำทางเราไป ใจเดียวกันใจที่มุ่งมั่นฝันเดียวกันแม้ต่างกันใจเดียวกันที่ไม่มีวันยอมแพ้ ฝันเดียวกันที่เรามีในใจ ใจเดียวกันที่นำทางเราไป สู่ทุกๆเส้นชัย ที่เราวางไว้
ทุกความฝัน ทุกความพยายาม ทุกความมุ่งมั่น ทุกความเชื่อ จากเรื่องราวความฝันและความเชื่อ หล่อหลอมสู่จิตวิญญาณแห่งองครักษ์ที่ไม่ยอมแพ้ เราพร้อมแล้วที่จะก้าวไปข้างหน้าอย่างกล้าหาญ ในวันรวมพลังครั้งสำคัญของคนสาธิต วันที่หัวใจของทุกสาธิตทั่วประเทศ จะรวมกันเป็นหนึ่งเดียว The Power of Connection
วันที่เราเฝ้าคอยมานานวัน วันนั้นคือวันนี้ วันที่เราเฝ้าคอยยังตั้งจิตสาธิตสามัคคี มวลหมู่มิตรทุกทิศทุกทางมุ่งหมายพดุงไมตรี ด้วยกีฬาสาธิตสามัคคี ล้อมหรือดีมั่นคง สาธิตสามัคคีสาธิตสามัคคีสาธิตสามัคคีกีฬารวมใจ สาธิตสามัคคีสาธิตสามัคคีสาธิตสามัคคีรวมใจ เสริมปัญญาภาระนำไม่ให้อูดงร่วมสร้างสมสายสัมพันธ์อันยิ่งใหญ่ สามัคคีมีค่ากว่าสิ่งไหนเชิดชูเชิดชาติไทยยืนยง วันที่เราเฝ้าคอยมานานวัน วันนั้นคือวันนี้ วันที่เราเฝ้าคอยยังตั้งจิต สาธิตสามัคคี มวลหมู่มิตรทุกทิศทุกทางมุ่งหมายพดุงไมตรี ด้วยกีฬาสาธิตสามัคคี ล้อมหรือดีมั่นคง สาธิตสามัคคีสาธิตสามัคคีสาธิตสามัคคีกีฬารวมใจ สาธิตสามัคคีสาธิตสามัคคีสาธิตสามัคคีรวมใจ เสริมปัญญาภาระนำไม่ให้อูดงร่วมสะสมสายสัมพันธ์อันยิ่งใหญ่ สามัคคีมีค่ากว่าสิ่งไหนเชิดชูเชิดชาติไทยยืนยง สาธิตสามัคคีสาธิตสามัคคีสาธิตสามัคคีกีฬารวมใจ สาธิตสามัคคีสาธิตสามัคคีสาธิตสามัคคีรวมใจ สาธิตสามัคคีสาธิตสามัคคีสาธิตสามัคคีกีฬารวมใจ สาธิตสามัคคีสาธิตสามัคคี สาธิตสามัคคีรวมใจ